ระนั่งปลกอีกชุดใหม่ ตั้งใจความจริงแล้วตอนทำในโบสถ์ เททองไปด้วยเลยก็ได้ แต่ท่านไม่เอา แยกจะได้ศักดิ์สิทธิ์ บัดนี้พร้อมแล้วจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วจะได้ประกอบพิธีเททองต่อเนื่องเลย ขอเรียนเชิญ ผู้แทนท่านเจ้ากรมเสมียนตรา ผู้ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ แทนเจ้ากรมเสมียนตรา ท่านพลโท สามารถโพธิศักดิ์ ประธานในพิธีครับ ครับลำดับต่อไป นี้นะครับ เรียนเชิญท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดลพบุรีท่านพันตำรวจเอกพิเศษบุญชนพัฒน์สกุลจารุมันคา เรียนเชิญ ท่านพลตรีสมพงษ์ถิ่นทวี เรียนเชิญท่านนาวาอากาศเอกกฤษณพลปราบพาน และเรียนเชิญ ท่านนาพันเอกอัครินทร์กลับใจบุญ รวมสี่ท่านจุดเทียนสี่ทิศขอเรียนเชิญครับ ขอบพระคุณนะครับ ท่านสังเกตดูนะครับ บรรยากาศร่มเย็นร่มรื่น นะฮะบรรยากาศเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ บัดนี้ ท่านพันเอกประสงค์สินทองผู้อำนวยการ จะเข้าไปเชิญประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาสณแท่นพิธีครับ นิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเจ้าเมืองพระเจ้าคณะจังหวัด หลวงพ่อเจ้าวาด ท่านเจ้าคุณพระ ภาวนามังคลาจารย์ กับพระเดียงอารัธนาพ่อปู่ฤาษีเกศแก้ว หลวงปู่โต ท่านนายก ท่านมหาอุบาสกมหาอุบาสิกาทุกคนที่สะดวกนะครับ แดดร่มลมตกเรามาหล่อพระด้วยกัน เรียนเชิญคุณปรมี คุณปาจรี นะฮะ ฝ่ายในของอนุศาสตร์ แล้วก็คุณนายของท่านผอ.เกรียงไกร คณะอุบาสกอุบาสิกาครับ รอเลิกรอยามก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง ที่ยืนกันอยู่นะครับในพลประมาณ10 คน แล้วก็ที่จะเป็นนายพลกันอีกประมาณ 6-7 คน นะ แล้วก็ มหาเศรษฐี ผู้มีทรัพย์มากมาย
ยันโต
อีกเป็นจำนวนมาก
โพ ธิยาโม เล สกยา นังนันติวันทโน เอ วังทวังวิจโย โห หิจยันตุจยมังคะเลอปะลาชิตปัลลังเก สิเต ปตวิโป คะเลอภิเส เก สะ พะพุทธานังอากา ปัตโต ปะโม เอ สุนาคา สุมา พลังสุปปาตังสุ จิตังสุขโนสุโม โต จตุเย ทังพัมมัจจา เล สุปทา กินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปะ นิทิเต ปะทากินาปะทา นานิกาตวานลพันต เท ปะทากิเนจยันโต โพ ยาโม เล สกยา นังอันติวั ขโน เอวัง วังเวชโย โห หิจยาสุจยมังคะเลอปลาจิตตปัลลังเก เต เสปทวิโภ คะเลอภิเส เก ตาปะปุตตา นังอาคา ปัตโต ปะโม ทะเต สุนาค ตังสุมังคะลังสุปปะตังสุโหติตังสุขันโนสุโม โต จัตุเย ทังธรรมจาเรสุปทา ขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา ขินังปทาขินังมโน กัมมังปณิติเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวะนรพันตเท ป ทา ขิเน ชยันโต โพ ติ เลส นังอันทิวัตโน ตวะวิทโย จยาตุจยมังคะเลอปลาจิตตปัลลังเก ติเสปตวิโป คะเลอภิเส เก สาปพุทธา นังอาคา ปัตโตปโม ทเต สุนาค ตังสุมังคะลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห โต จัตุเยทังธรรมจาเลสุปทังขินังกายกรรมังวาจา ปทา ขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิติเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวะนลพันตเท ป ทา ขิ
ใครอยากได้บุญเยอะๆสาธุเสียงดังๆพร้อมๆกัน3 ครั้ง 1 2 3 สาธุ สาธุ สา ธุ สาธุแบบอินเดีย นะ ประเทศไทยสาธุไม่เข้าท่าสาธุสั้น นะต่อไปนี้ไปงานทำบุญที่ไหนสาธุยาวๆนะบางคนเนี่ยสาธุโอ้ยอย่างกับไหว้นักมวยไหว้พระพุทธเจ้าไหว้เทวดาต้องสาธุยาวๆอายุจะได้ยืนยาว นะทรัพย์สินเงินทองจะได้มากมาย นะสาธุยาวๆนี่สาธุยาวๆเหมือนท่านนายกนรินทร์นี่ เห็นว่าท่านนายกเนี่ยบูชาพระไปต้อง50 องค์เนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดานะเอ้ามาประเคนทายธรรมพระ นะ ขอให้พวกเรา ตั้งใจ อุทิศบุญกุศล จากการทำบุญใหญ่นี้ แก่เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา รักษากระทรวงกลาโหม รักษาวัดวรราชาธินัดดามาส ขออุทิศบุญกุศลนี้แด่พระบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ขออุทิศบุญกุศลนี้แด่พระบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทุกแผ่นดินทุกรัชกาล ทุกราชอาณาจักร จงได้อนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิด เดี๋ยวท่านกลับไปจะรู้ว่าทำไมผมพูดอย่างนี้ และขออนุโมทนา ท่านอาจารย์พระครูวิจิตรวราลังการนุ่นยืนอยู่นุ่น องค์เล็กๆแต่บารมีมากองค์นี้นะสนองงานหลวงพ่อสมเด็จ ความจริงท่านบอกอาจารย์อย่าพูดอะไรมากไม่ได้ไม่พูดไม่ได้แล้วถ้าไม่พูด อยู่กับไมค์แล้วต้องพูด คนดีต้องยกย่องคนทำงานต้องยกย่อง เหมือนหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนามังคลาจารย์เนี่ยต้องยกย่อง ผสมโชคดีเหลือเกิน ได้รับบารมีของหลวงพ่อเนี่ย ครับวันนี้พิธีการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต้องขออนุโมทนาพี่น้องอนุศาสนาจารย์กองทัพไทยทุกคนกระทรวงกลาโหมทุกท่าน เดี๋ยวกรวดน้ำรับพรแล้ว รับพรแล้วก็ไปรับพระ <laughs> รับพรแล้วก็ไปรับพระ โดยเฉพาะพวกนายพลเนี่ย ตั้งแต่ท่านนายพลสามารถไปจนถึงนายพลสมพงษ์ นายพลสุรินทร์ <laughs>